สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันดาด้าค่ะ
และผมเจฟครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะแบบกังวลอยู่เงียบ ๆ หรือบางทีต้องไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีปัญหานี้อยู่
ใช่ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ต้นตอแล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาปากเหม็น หรือถ้าศัพท์ทางการแพทย์ก็คือ halitosis นั่นเองค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ คือมันเป็นปัญหาที่อยู่กับคนเรามานานมากจริง ๆ แบบย้อนไปได้ถึงยุคโบราณเลย
โอ้เก่าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกภาพยุคนี้ แต่คนสมัยก่อนเขาก็เป็นกังวลกัน น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองเอ่อแกะรอยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่า มันเป็นมายังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ปัญหานี้มันเก่าแก่ขนาดที่ว่า มีบันทึกว่าคนกรีกโบราณต้องเคี้ยวยางไม้หอมๆนะครับ อย่างยางไม้แมสติก เพื่อดับช่วยดับกลิ่นปาก
อือหือ
หรืออย่างคนจีนโบราณก็มีใช้เปลือกไข่บดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อย่างในคัมภีร์ทัลมูดของยิวโบราณนะคะ ที่บันทึกไว้หลายพันปีก่อนนู่นๆถึงก็บอกว่าปัญหากลิ่นปากแรงๆเนี่ย ใช้เป็นเหตุผลหย่าร้างได้เลยนะคะ ตามกฎหมายเขา
โห จริงเหรอครับ
จริงค่ะ แสดงว่ามันกระทบความสัมพันธ์กระทบชีวิตคนมากๆ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาสากลจริง ๆ ครับ มีประวัติยาวนานด้วย แล้วเอ่อตัวการหลักๆ เลยคืออะไรครับทำไมปากเราถึงสร้างกลิ่นแบบนี้ได้
สาเหตุหลักจริง ๆ เลยนะคะ มันมาจากกิจกรรมของเออสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ คือจุลชีพ โดยเฉพาะเลยก็คือแบคทีเรียที่อยู่ในปากเรานี่แหละค่ะ มันเยอะมาก สภาพแวดล้อมในปากมันอุ่น ชื้น มีอาหารเพียบ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ก็คล้ายๆ กลิ่นที่เราไม่ชอบกันอย่างกลิ่นขยะ หรือกลิ่นเนื้อเริ่มเสีย กลิ่นพวกนั้นก็เกิดจากจุลชีพย่อยสลายเหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงแบคทีเรียในปากเอ่อหลายคนอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันฟังดูน่ากลัวไหมครับ เหมือนเป็นสิ่งสกปรกหรือเปล่า
อืม จริงๆ แล้วการมีแบคทีเรียในร่างกายเราเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็จำเป็นด้วยซ้ำ อย่างในลำไส้ก็ช่วยย่อย ช่วยสร้างวิตามิน ป้องกันเชื้อโรคอื่นๆ แต่ในปากเราแบคทีเรียก็เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่น คือมันก็ต้องกินอาหารเพื่ออยู่รอดนะคะ
แล้วมันกินอะไรในปากเราครับ อาหารมันมาจากไหน
อาหารชั้นดีของมันเลยก็คือพวกสิ่งที่ตกค้างหลังเรากินข้าวนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารเล็กๆ น้อยๆ ตามซอกฟัน หรือคราบโปรตีนจากน้ำลาย จากเยื่อบุในปาก แล้วก็เซลล์เก่าๆ ที่ตายแล้วหลุดออกมาตามธรรมชาติด้วยค่ะ ทีนี้แบคทีเรียมันจะดูดซึมสารอาหารพวกนี้ไปใช้ได้ มันก็ต้องย่อยโมเลกุลใหญ่ ๆ ให้เล็กลงก่อน
อ๋อ กระบวนการย่อยอาหารของมันนี่เองที่ทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมา
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะการย่อยโปรตีนนะคะ เพราะโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของทั้งเศษอาหาร ทั้งเนื้อเยื่อในปากเรา โปรตีนมันก็จะมีกรดอะมิโนหลายอย่าง แบคทีเรียก็จะย่อยโปรตีนเป็นกรดอะมิโนก่อน แล้วก็ย่อยกรดอะมิโนต่ออีกที ทีนี้ประเด็นสำคัญคือกรดอะมิโนบางตัวอย่างซิสตีอีน เมไทโอนีน พวกนี้มันมีกำมะถันหรือซัลเฟอร์เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยค่ะ
กำมะถัน อ๋อ ที่มันทำให้เกิดกลิ่นเหมือนไข่เน่าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ พอแบคทีเรียมันย่อยกรดอะมิโนที่มีกำมะถันพวกนี้ปุ๊บ มันก็จะปล่อยสารประกอบระเหยง่ายที่มีกำมะถันออกมา หรือที่เรียกว่า volatile sulfur compounds ย่อว่า วี เอส ซี นะคะ สารกลุ่มนี้แหละค่ะ ตัวการกลิ่นเหม็นรุนแรงเลย อย่างที่รู้จักกันดีก็ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์กลิ่นไข่เน่าเลย หรือเมทิลเมอร์แคปแทนก็จะคล้ายๆกะหล่ำปลีเน่า
โห
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอื่นอีกนะคะ อย่างคาดาเวริน นี่กลิ่นคล้ายซากศพเลย หรือพูเทรซิน สารระเหยพวกนี้มันก็จะปนออกมากับลมหายใจเรานี้แหละค่ะ ก็เลยเกิดเป็นกลิ่นปาก
ฟังรายละเอียดแล้วก็เอ่อรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับ กลิ่นไข่เน่า กลิ่นซากศพ แล้วทำไมจมูกคนเราถึงไวกับกลิ่นพวกนี้จังเลยครับ
อืม มันมีทฤษฎีทางวิวัฒนาการที่น่าสนใจนะคะ เขาคาดว่าการที่จมูกเราไวกับกลิ่นเหม็นเน่า โดยเฉพาะกลิ่นจากโปรตีนจากกำมะถันเนี่ย อาจจะเป็นกลไกป้องกันตัวค่ะ ที่พัฒนามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ให้เรารู้จักเลี่ยงอาหารที่เน่าเสีย อันตรายถึงชีวิตได้ หรือเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบนี้ด้วย คือการรับกลิ่นนี้เป็นประสาทสัมผัสที่เก่าแก่มาก แล้วก็สำคัญต่อการอยู่รอดจริง ๆ ค่ะ
ความไวต่อกลิ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนนี่ก็ยังอยู่กับเราในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญมากๆกับเรื่องสังคม ความสัมพันธ์ โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นปากเนี่ย เห็นว่ามีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับผลกระทบต่อความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลกระทบมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย มีผลสำรวจในอเมริกานะคะ ที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกัน เขาพบว่าผู้ชาย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงนี่เยอะกว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าเขาอาจจะปฏิเสธเดทครั้งต่อไป หรือไม่สานสัมพันธ์ต่อเลยกับคนที่มีกลิ่นปากชัดเจน
โห เยอะมาก
ค่ะ มันสะท้อนเลยว่าเรื่องนี้มันกระทบความมั่นใจ กระทบโอกาสทางสังคมได้มากจริง ๆ นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดพวกผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก โดยเฉพาะที่ช่วยเรื่องกลิ่นปากอย่างน้ำยาบ้วนปาก สเปรย์หมากฝรั่ง ถึงใหญ่มาก เฉพาะในอเมริกาประเทศเดียวเนี่ย คนยอมจ่ายเงินรวมๆกันปีหนึ่งเป็นพันล้านเหรียญเลยนะคะ
โห เป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ ครับ แสดงว่าคนกังวลเรื่องนี้มาก แต่ก็ยังดีที่ว่าปัญหากลิ่นปากส่วนใหญ่มันจัดการได้ แก้ไขได้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเริ่มจัดการกับเจ้าแบคทีเรียตัวการพวกนี้ยังไงดีครับ ต้องเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหม
ถูกต้องค่ะ โชคดีที่เอ่อเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ปัญหากลิ่นปากมาจากในปากเราเอง แล้วก็จัดการได้ด้วยสุขอนามัยที่ดี กลิ่นแรงๆ ส่วนใหญ่เลยนะคะ มักจะมาจากแบคทีเรียกลุ่มที่เรียกว่าแกรมลบ แบคทีเรียกลุ่มนี้ผนังเซลล์ชั้นนอกมันจะพิเศษหน่อย นอกจากจะย้อมสีแกรมต่างจากพวกแกรมบวกแล้วเนี่ย มันยังมีสารที่เรียกว่า แอล พี เอส ที่กระตุ้นการอักเสบได้ แล้วมันก็ชอบอยู่ในที่ที่แบบออกซิเจนน้อยๆ อย่างตามร่องเหงือก ซอกฟันที่ทำความสะอาดไม่ถึง แล้วก็โดยเฉพาะเลยนะคะ คือด้านหลังลิ้นหรือโคนลิ้นนะคะ ตรงเนี้ยมักจะถูกมองข้ามไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมแกรมลบถึงเป็นตัวการสำคัญ แล้ววิธีจัดการเบื้องต้นที่เราทำเองได้มีอะไรบ้างครับ เริ่มจากแปรงฟันก่อนเลย
ใช่ค่ะ การแปรงฟันให้ถูกวิธีอย่างน้อยวันละสองครั้ง แล้วต้องแน่ใจว่าแปรงทั่วถึงทุกซี่ทุกด้าน อันนี้พื้นฐานสำคัญสุดเลย เพื่อกำจัดเศษอาหาร คราบจุลินทรีย์หรือแพลกที่เป็นทั้งบ้านทั้งอาหารของแบคทีเรีย แต่ว่าแปรงฟันอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอค่ะ เพราะขนแปรงมันเข้าไม่ถึงซอกฟัน
อ๋อ ตรงนี้เองที่ต้องใช้ไหมขัดฟันเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การใช้ไหมขัดฟันหรือ flossing อย่างน้อยวันละครั้งจำเป็นมาก ๆ เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์ เศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟัน ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียแกรมลบชั้นดีเลย นอกจากนี้การใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างคลอเฮกซิดีน หรือ ซี พี ซี ก็ช่วยลดแบคทีเรียได้ โดยเฉพาะถ้าใช้ก่อนนอน จะช่วยคุมแบคทีเรียตอนเราหลับ ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำลายไหลน้อยลงได้ดีค่ะ
แล้วเรื่องลิ้นล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นแหล่งสะสมสำคัญ โดยเฉพาะด้านหลังๆโคนลิ้นเลย เราจะจัดการตรงนี้ยังไงครับ
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะลิ้นเรามันมีพื้นผิวขรุขระ มีปุ่มรับรสเยอะแยะ มันเป็นที่ที่แบคทีเรียคราบต่างๆ เกาะติดง่ายมาก โดยเฉพาะด้านในสุดโคนลิ้นเลย ที่แปรงสีฟันอาจจะไปไม่ถึง วิธีที่ดีคือใช้ที่ขูดลิ้นค่ะ มันออกแบบมาสำหรับทำความสะอาดลิ้นโดยเฉพาะ ควรขูดเบาๆนะคะ จากด้านในออกมาด้านนอก ซ้ำสักสองสามครั้ง จะช่วยกำจัดคราบฝ้าขาวๆเหลืองๆที่เต็มไปด้วยแบคทีเรียและสารสร้างกลิ่นได้ดีกว่าใช้แปรงสีฟันขูดค่ะ
น่าสนใจครับที่ขูดลิ้นนี่เองเครื่องมือสำคัญอีกอย่าง นอกจากนี้เอ่อได้ยินว่าอาหารเช้าก็เกี่ยวด้วยเหรอครับ
มีส่วนช่วยได้ค่ะ การกินอาหารเช้า โดยเฉพาะพวกที่มีกากใย จะช่วยกระตุ้นต่อมน้ำลายให้ทำงานมากขึ้น น้ำลายเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำยาบ้วนปากธรรมชาติเลยนะคะ ช่วยชะล้างเศษอาหาร แบคทีเรีย แล้วในน้ำลายก็มีสารต้านเชื้อจุลินทรีย์อยู่ด้วย การที่ปากแห้ง น้ำลายน้อย อย่างตอนตื่นนอน หรือคนดื่มน้ำน้อย ก็เลยทำให้กลิ่นปากแรงขึ้นได้ การทานอาหารเช้าก็เหมือนช่วยกระตุ้นการทำความสะอาดปากตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ
สรุปก็คือ แค่เราปรับพฤติกรรมดูแลปากให้ครบ ทั้งแปรงฟัน ใช้ไหมขัดฟัน ขูดลิ้น แล้วก็ไม่ลืมกินมื้อเช้า ก็ช่วยลดปัญหากลิ่นปากจากแบคทีเรียส่วนใหญ่ได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับคนส่วนใหญ่ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะควบคุมได้แล้ว แต่ว่าในบางกรณีนะคะ แม้จะดูแลดีมากๆแล้ว กลิ่นปากก็ยังอยู่ หรือกลับมาเป็นอีก อันนี้อาจจะต้องมองหาสาเหตุอื่นที่มันซับซ้อนกว่านั้นด้วยค่ะ
มีสาเหตุอะไรได้อีกบ้างครับ นอกจากแบคทีเรียจากเศษอาหารคราบจุลินทรีย์โดยตรง
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันที่ยังไม่ได้รักษานะคะ เช่น ฟันผุ โดยเฉพาะผุเป็นรูลึกๆ อันนั้นเป็นแหล่งเก็บเศษอาหารแบคทีเรียชั้นดีเลย หรือโรคเหงือกอักเสบ gingivitis หรือที่รุนแรงกว่าคือโรคปริทันต์อักเสบ periodontitis ที่มีการอักเสบทำลายเนื้อเยื่อรอบฟันทำให้เกิดร่องลึกระหว่างเหงือกกับฟัน อันนี้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียที่ไม่ชอบออกซิเจน แล้วก็สร้างกลิ่นเหม็นได้มาก นอกจากนี้พวกฟันปลอมหรือเครื่องมือจัดฟัน ถ้าทำความสะอาดไม่ดีก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อได้เหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฟันหรือเหงือกล่ะครับ มาจากส่วนอื่นได้ไหม อย่างโพรงจมูกหรือไซนัส
เป็นไปได้ค่ะ ถ้ามีการอักเสบเรื้อรังในโพรงจมูกหรือไซนัส chronic sinusitis หรือมีน้ำมูกไหลลงคอตลอดเวลา post nasal drip พวกน้ำมูกเสมหะมันก็มีโปรตีน พอไหลลงคอก็โดนแบคทีเรียในปากย่อย เกิดกลิ่นได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ทอนซิลอักเสบเรื้อรัง หรือมีนิ่วทอนซิลที่เป็นก้อนขาวๆเหลืองๆสะสมในร่องทอนซิล ก็เป็นสาเหตุของกลิ่นปากแรงๆได้ในบางคนค่ะ
แล้วเรื่องโรคประจำตัวล่ะครับ เคยได้ยินว่าบางโรคก็ทำให้มีกลิ่นปากเฉพาะตัวได้เหมือนกัน
มีค่ะ แต่เป็นกรณีที่เจอน้อยกว่าสาเหตุในปากเยอะนะคะ โรคทางระบบบางอย่างก็ทำให้เกิดกลิ่นปากเฉพาะได้ เช่น คนเป็นเบาหวานที่คุมน้ำตาลไม่ดี อาจจะมีกลิ่นคล้ายผลไม้สุกหรือกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างเล็บ acetone breath เพราะร่างกายเผาผลาญไขมันแทน หรือคนเป็นโรคตับ โรคไตวายเรื้อรังก็อาจจะมีกลิ่นเฉพาะตัวต่างออกไป นอกจากนี้พฤติกรรมบางอย่างก็ส่งผลชัดเจน อย่างการสูบบุหรี่
แต่นี้แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ ทำให้มีกลิ่นบุหรี่ติดปาก แล้วยังทำให้ปากแห้ง เสี่ยงโรคเหงือกมากขึ้นด้วย หรือการดื่มแอลกอฮอล์มากๆ ก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ทำให้ปากแห้งได้เหมือนกันค่ะ
ข้อมูลสาเหตุอื่น ๆ ก็น่าสนใจมากครับ แต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะมาจากฟันผุ เหงือก ไซนัส หรือโรคบางอย่าง ต้นตอส่วนใหญ่ก็ยังวน ๆ อยู่ที่แบคทีเรียในปาก ในคอ หรือทางเดินหายใจส่วนบนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่ากลิ่นมันมาจากกระเพาะอาหารโดยตรง อย่างที่บางคนยังเข้าใจผิดอยู่ อันนี้ได้ยินบ่อยมากเลย ว่ากลิ่นปากมาจากท้องไม่ดี
ผิดที่พบบ่อยมาก ๆ เลย จริง ๆ แล้วปัญหากลิ่นปากเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันมีต้นกำเนิดมาจากในช่องปาก แล้วก็บริเวณใกล้เคียงเท่านั้นเอง โอกาสที่กลิ่นจะมาจากกระเพาะหรือทางเดินอาหารส่วนล่างเนี่ยน้อยมาก ๆ ค่ะ ยกเว้นกรณีที่หายากจริง ๆ เช่น หูรูดหลอดอาหารส่วนบนผิดปกติ หรือกรดไหลย้อนรุนแรงมาก ๆ ซึ่งถึงจะมีกลิ่นก็มักจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นเปรี้ยวมากกว่ากลิ่นเหม็นเน่าแบบแบคทีเรียในปาก ดังนั้นถ้ามีปัญหากลิ่นปาก จุดแรกที่ต้องดูต้องตรวจเลยก็คือสุขภาพในช่องปากเรานี่แหละค่ะ
เคลียร์เลยครับเรื่องนี้ ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นปัญหาในทางปฏิบัติมากเลยคือทำไมเราถึงมักจะไม่ค่อยรู้ตัวล่ะครับว่า ลมหายใจเรามีกลิ่นหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลย
นั่นคือความท้าทายสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ กลไกที่แน่ชัดว่าทำไมเราถึงรับรู้กลิ่นปากตัวเองยากเนี่ย ยังไม่เข้าใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คำอธิบายที่เป็นไปได้มากสุด คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความเคยชินของระบบรับกลิ่น olfactory adaptation นะคะ คือระบบประสาทรับกลิ่นเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นในสิ่งแวดล้อม แต่พอเราต้องเจอกับกลิ่นเดิมๆซ้ำๆนานๆ อย่างกลิ่นในปากเราเอง สมองจะค่อยๆ ลดการตอบสนองต่อกลิ่นนั้นลง เพื่อให้เราพร้อมจะรับรู้กลิ่นใหม่ที่อาจจะสำคัญกว่า เราก็เลยเหมือนกับชินกับกลิ่นตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อ๋อ เป็นเพราะความเคยชินนี่เองทำให้เราตัดสินกลิ่นตัวเองยาก แล้ววิธีที่คนชอบทำกันอย่างเอ่อเอามือป้องปากแล้วหายใจรด หรือเลียข้อมือรอให้แห้งแล้วดมดู วิธีพวกนี้พอช่วยได้ไหมครับ เห็นเขาทำกันบ่อย
วิธีเหล่านี้เป็นวิธีที่คนมักจะลองทำกันนะคะ แต่ผลลัพธ์อาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ มีการศึกษาพบว่าการประเมินกลิ่นด้วยวิธีพวกนี้มักจะไม่แม่นยำแล้วก็ต่างกันไปในแต่ละคน เหตุผลหนึ่งคือ ลมหายใจที่ออกมาตอนหายใจรดมือ อาจจะไม่ใช่ตัวแทนลมหายใจปกติตอนพูดคุย ส่วนการเลียข้อมือ น้ำลายตรงนั้นอาจจะมีองค์ประกอบไม่เหมือนสารระเหยที่ออกมากับลมหายใจจริง ๆ แล้วก็ยังมีปัจจัยทางจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ มีงานวิจัยบอกว่าคนที่กังวลเรื่องกลิ่นปากอยู่แล้ว มักจะตัดสินว่ากลิ่นจากการทดสอบพวกนี้เหม็นกว่าความเป็นจริง
ๆ อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในขณะที่คนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปัญหา ก็อาจจะดมแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย ทั้งที่จริง ๆ คนอื่นอาจจะได้กลิ่นก็ได้
กลายเป็นว่าการเช็คด้วยตัวเองก็ยังไม่แน่นอนอยู่ดี แล้วอย่างนี้จะมีวิธีไหนที่เราพอจะรู้ได้มั่นใจขึ้นไหมครับ ว่าเรามีปัญหากลิ่นปากจริง ๆ หรือเปล่า
วิธีที่ตรงไปตรงมาแล้วก็น่าจะได้ผลดีที่สุด แม้ว่าอาจจะฟังดูแบบทำยากนิดนึงสำหรับบางคน ก็คือลองถามคนที่ไว้ใจได้จริง ๆ ค่ะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทมาก ๆ ที่กล้าจะตอบเราตรงๆ ลองหาจังหวะดีๆ หายใจลึกๆ แล้วเป่าลมหายใจออกทางจมูกเขาเบาๆ เพราะลมหายใจทางจมูกอาจสะท้อนกลิ่นได้ดีกว่า แล้วก็ถามความเห็นอย่างจริงใจดูค่ะ แน่นอนว่าต้องอาศัยความกล้าแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เปิดอกต่อกันพอสมควรเลย
อืม อันนี้ต้องใช้ความกล้าความไว้ใจกันจริง ๆ นะครับ แต่ก็คงเป็นวิธีที่ให้ข้อมูลตรงที่สุดแล้วจริง ๆ เพราะคนอื่นน่าจะตัดสินกลิ่นเราได้ดีกว่าตัวเราเองที่ชินไปแล้ว การสื่อสารกันเปิดอกในเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ บางทีการกล้าถามหรือแม้แต่การกล้าบอกคนใกล้ชิดที่เราห่วงใยด้วยความหวังดี แน่นอนว่าต้องใช้วิธีที่นุ่มนวลให้เกียรติกันนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่ค้างคาใจมานานก็ได้ค่ะ
สรุปได้ว่าปัญหากลิ่นปากหรือ halitosis ส่วนใหญ่เลยมีต้นตอหลักจากแบคทีเรียในปาก โดยเฉพาะพวกแกรมลบ ที่ย่อโปรตีนจากเศษอาหาร เนื้อเยื่อต่างๆ แล้วก็ปล่อยสารประกอบกำมะถันระเหยง่าย หรือ วี เอส ซี ที่มีกลิ่นเหม็นออกมาอย่างกลิ่นไข่เน่า
ถูกต้องค่ะ แต่ข่าวดีก็คือ ปัญหาส่วนใหญ่นี้ป้องกันได้แก้ไขได้ ด้วยการดูแลสุขอนามัยช่องปากให้ดีสม่ำเสมอ ทั้งแปรงฟันสะอาด ใช้ไหมขัดฟันทุกวัน ทำความสะอาดลิ้นด้วยที่ขูดลิ้น อาจจะรวมถึงใช้น้ำยาบ้วนปากที่เหมาะสมด้วย นอกจากนี้การปรับพฤติกรรมอย่างลดบุหรี่ ลดแอลกอฮอล์ แล้วก็ไปหาหมอฟันตรวจสุขภาพปาก ขูดหินปูนประจำทุก หก เดือนก็สำคัญค่ะ
และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการตระหนักรู้ถึงปัญหา ซึ่งมักจะยากสำหรับตัวเอง ดังนั้นการเปิดใจคุยกับคนใกล้ชิดที่ไว้ใจ อาจจะเป็นเครื่องมือที่มีค่าที่สุดในการยืนยัน แล้วก็เริ่มแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การสื่อสารด้วยความเข้าอกเข้าใจอาจจะช่วยทลายกำแพงความอายความไม่แน่ใจลงได้ แล้วก็นำไปสู่สุขภาพช่องปาก แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
มาถึงตรงนี้ การพูดคุยเจาะลึกของเราเรื่องต้นตอและวิธีแก้ปัญหาปากเหม็น ก็ดำเนินมาพอสมควรแล้วนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เราเอามาแชร์กันวันนี้ จะเป็นประโยชน์ให้มุมมองที่ชัดเจนขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ
และสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ ลองคิดตามเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า ในสังคมเราเนี่ย การคุยกันเรื่องละเอียดอ่อน แต่ส่งผลต่อความสัมพันธ์แบบนี้ มันเปิดกว้างแค่ไหน หรือเรามีวิธีที่ดีกว่าการถามตรงๆไหม ในการช่วยให้คนใกล้ชิดรู้ตัว โดยไม่ทำให้เขารู้สึกแย่ อืม ก็น่าคิดต่อนะคะ
หากชอบคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระ Podcast ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ